สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อกันนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้
กดใช้ยานี้เลขหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช้ยาเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เชอรี่เลือดไหลโอ
โดนเสียบกลางห้ลังเลย
What do I do?
ทำอะไรเนี่ยทำยังไงดี ดึงออก
Pull it out.
No, you'll bleed to death.
จะเลือดไหลจนตาย
Please.
ได้โปรด ชิ้นใหญ่เลยน่ะ
ใหญ่มาก แทงเหมือนแบบทะลุเลย
I'll say I didn't warn you.
ปักดิน
โอ้โห เฮ้ยเชอรี่ มันเทพขนาดนี้เหรอเชอรี่
เหมือนจะมีเชื้ออยู่มั้ง
เอออย่างถึก แผลงับเรียบร้อยแล้วแผลหายไปแล้ว
What the hell? You want to tell me what the hell just happened?
Long story.
เรื่องมันยาวนะ
Yeah, maybe it's your blood we should be testing for vaccines.
เรื่องมัน ยาว
They already did. More than I could stand.
ตอนแรกมันนึกว่าเจดมันนึกว่าครับของเชอรี่เลือดของเชอรี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเชอรี่บอกว่าลองมาหมดแล้วนะครับ จนทนไม่ไหวแล้วนะครับเชอรี่ ก็ถูกลองใช้จนมาใช้ทำวัคซีนมาตั้งเยอะแล้วนะครับ
What are you doing?
The data's gone.
Data หายไปแล้ว
What data?
Your data.
Data ของคุณหายไปแล้ว
Your blood analysis, your genome, everything that we need to make a vaccine.
No, you mean everything I need to get my 50 million.
ฝั่งนี้ยังเรื่องเงินอยู่เลย
เอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยเคลียร์
Come on, Supergirl. Let's get looking.
ไปหา Data กันเรา เดี๋ยวแถวนี้แหละ Data มันหลุดไปได้ไง แปลกแฮะแปลกจริงๆ เซฟแล้วนะครับ
I had all your intel saved on a handful of data chips. We've got to find them.
ต้องไปไฟล์ Data Chip นะครับ
In the middle of a snowstorm? You really want me to work for that money, don't you?
มี อะไรให้เก็บหรือ เปล่าแถวนี้ ไปเถอะไม่ต้องเก็บหรอก วิ่งไปครับเรา โอ้โหถล่ม ไปแล้ว เปลี่ยนโหมดกระสุนยังไงเนี่ยพี่ยิงทีละสามพี่อยากยิงทีละดอกอะ
Hey, look! There's a shack up there. Finally, a little luck.
Okay, first we find the data, then we'll take shelter there.
โอเค
So this data you need to find,
ก็ไปหา Data นะครับ แล้วก็
it's about me, isn't it?
There are 3 data chips. I lost them in the crash.
โอเค
The locator will pinpoint each one's position.
เสร็จเราก็ไป
Okay, we find your gear, and then I brew us up a nice hot pot of coffee.
ทางนี้นะครับ เก็บก่อนนะ H นะครับ ทำก่อนครับ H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  ปึ๊บ Retrieve Memory นะครับ ลงไปนะทางนี้ ไปนะครับ อึ๊บ เอ้ย เอ๊ะลงมาไม่อะไรเลย ปืน โอ้ sniper rifle นะครับ ขอบคุณมากขีดให้ด้วย ดีมาก ไปดูไปนึงดูก่อนว่ามีของอื่นให้เราเก็บไหม โอเค ไปต่อเราไปต่อ เดี๋ยวหลงทางนะ รู้สึกว่าแผนที่จะใหญ่มากเลย เฮ้ยเราไปทางไหนเนี่ย
เหมือนมีใครข้างหน้าไม่รู้
เราเห็นดังไม่แป๊บนึงกลับมาก่อนแป๊บนึงเห็นดังแดงๆไหมแผนที่อะกลับมา
เราต้องเดินตรงเดินตรง
ไปเอาตรงนั้นก่อนได้ปะรู้สึกมันจะใกล้นิดเดียวเอง
ได้เลย
มา เฮ้ยทำไมไปไม่ได้ มันต้องอยู่อ๋อมันอยู่
ข้างบน
ที่หน้าว่าย
มันคือกุญแจ
เราต้องไปตามทางที่มันบอกนะ
ใช่
วิ่งไปเรื่อย
มีเห็น พี่กิตเห็นสองตัวข้างหน้าไหม
ๆไม่เห็นเลย มีเหรอ
เนี่ยตรงนั้นนะที่เป็นหุ่น เสียวจริงๆ
They're J'avo, and they're encased in a
โคคูนนะครับ
cocoon.
เฮ้ย นั่นไงว่าแล้ว
Hatch, well,
ว่า
โอ้โหบินได้ด้วยเหรอพวกเนี้ย
isn't pretty.
I'm so glad I was immune to that shit they
ทำไงอ่ะวิ่งเหรอ โอเค รอผมด้วยนะครับ
โอ้ ดูเหมือนต้องจัดการหุ่น
อะไรอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมาเว้ย ไม่ต้องสนใจพวกมัน มา วิ่ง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 ใกล้ถึงแล้วอันแรก ปึ๊บโดด มันบอกกุญแจอันหนึ่ง จะบอกที่อยู่ของอีกอันหนึ่งนะครับ มันบอกไว้อย่างนี้นะครับ ในละกุญแจแรกอ้าวเก็บให้ได้แล้ว
So this little thing is chock full of data on me, huh? Too late. Gonna trade the flight my asshole.
ไหนต่อเรา
ทางไหนต่อ
ไม่บอกเหมือนกัน โดดกลับแล้วกัน มาแล้ว
ลำบากจริงๆเล่นเล่นเจ๊
ระเบิดกันแล้ว เฮ้ยทำไมเพลงมาแล้ว
เหมือนน่าจะเดินข้างหน้า ขึ้นบันไดเลย
ครับ
เออ ไอ้ถังแก๊ส
อย่ายิงกันนะระเบิดซวยเลยนะ เฮ้ยยังไม่เหลืออ๋อนึกว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่ง เจอถัง เฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โอเค โอเค ขึ้นไปแล้ว ขึ้นทางนี้แน่ใจนะ
น่า ตรง หรือคือใคร ไม่ใช่
เอ้ยมันไม่ได้บอกไปทางนี้นี่หว่า มันบอกให้ไปทางนี้
มีชิ้นหนึ่งนะข้างบนตรงนู้นอะ
มันไม่ได้บอกให้พี่ไปทางนี้
เอากลับเลย
ไปทางนี้ ทางนี้ตามมาตามมาตามมากด Q ดูกด Q ดูครับ
ต้องเดินเข้าไป
ไปแล้ว มาไหม
ข้างหลัง
พี่ล่วงหน้าไปก่อนนะมาตามมานะ
อืม
เฮ้ยทำไมไหลกลับไหลกลับ
ไหล
เฮ้ย ห้ามสไลด์นะเว้ยถ้าสไลด์นี่ไหลกลับเลย ตรงนี้
ยาว
งงมากอ่ะ
เอ้ยงอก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 
เอาอีกแล้ว โอ้อย่าวิ่งนะวิ่งแล้วกดคลิกขวามันสไลด์ไหลกลับมันตลอดเลยเซ็งเซ็งเซ็ง
บ้านชาลม
เคลียร์ทางด้วยครับ
รถอะ รถ ที่รถ
มานิสกะมานิสกะอะไร เฮ้ย เพื่อนเราเอ้าอยู่ไหน ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยค้าง หลุดแล้วเหรอ เบสหลุดแล้วเหรอ เบสหลุดนะครับ เบสหลุดไปเรียบร้อยแล้ว
Good. This one looks okay too. Okay. One more and we're done.
เบสหลุดนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปดูเบสก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าเบสผมหลุดนะครับ ต้องใส่เน็ตหมดหรือว่าอะไรสักอย่างครับไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราออฟไลน์แล้วนะครับเราก็เล่นต่อครับ อ๋อนี่เพื่อนเรา เดี๋ยวนะไปกันต่อนะไปหา memory สุดท้ายนะครับแล้วก็เราก็จบก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ปืนยังมีกระสุนเยอะนะ ทางนั้นครับ โอ้แก๊สนะ น่ากลัวมากนะจริงๆตรงนี้ไปแล้วถ้ามาคนเดียวไม่กล้ามาแน่นอนนะครับ คิดดู ยังดีนะสะพานยังแข็งแรงนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับ เจดมาไหม หากันเรานะครับ ต้องไปขึ้นฝั่งนี้นะครับเรา อะไรเนี่ย ทำไมไม่กลายวะเมื่อกี้ อะไรข้างบน เก็บก่อนครับค่อยว่ากันครับ โอเค
Found another one. That's all the missing data chips.
ได้หมดแล้วนะครับ
We're good to go.
Finally. I'm getting into that cabin before I turn into a snowman.
โอเคแบบนี้เราชอบเลยนะครับได้ของเยอะครับ โอ้ ว่าศัตรู ดูนะครับว่าจะไปไหนต่อเรานะครับ ไปที่คาบินนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ มองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะครับตอนนี้นะมั่วแล้วครับไปมั่วมากแล้วตอนนี้ เอาทางนี้ ไปแล้วไปเอาของกันครับแป๊บนึงนะครับ โอ้รีโมทระเบิดครับรีโมทบอมนะครับ ทางนี้เรา กลับทางเดิมครับ หวังว่าเจดมันคง ยังตามมานะไม่งั้นผมเสียวนะครับเสียวหัว แล้ว ต้องวิ่งเยอะๆนะครับจะได้ไม่หนาวนะครับ ที่จริงไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะในหิมะขนาดนี้นะครับเราไม่รู้นะครับ บ้านเราไม่มีนะครับ ทางนี้นะครับ โอ้ ไม่เจ็ดไม่ขึ้นมาด้วยวะ โอเค เจ็ดมาเมื่อไหร่เนี่ย ตกไปเนี่ย นึกว่าตกแล้วเรา โอเค เจ้าเจดดีมาก อะไรเนี่ย ทางนี้นะครับไป กลับทางเดิมนะพูดง่ายๆนะ ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นทางข้างหน้าแล้วนะครับ ทางขวา ไปฝั่งนึงครับ ทางนี้เราก็ไปกระโดดแน่เลยนะครับ โอเคถูกต้องแล้วไปแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงที่หมายแล้ว ลงต้องลงทางนี้แน่เลยครับ เจอแล้วนะครับ คาบินของเรา เลี้ยวนะครับ เลี้ยว ยูเทิร์น 180 องศานะครับ ระวังหิมะถล่มนะครับ ทางนี้ เจดมายัง หายไปไหนเจดลูก อ๋อ โอ้ ตกใจหมดเลยว่าใคร Get to the cabin นะ วิ่งไปเรื่อยๆเรา หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขวางเรานะครับ เรา ทำไมมันช่างเดินทางนานเหลือเกิน วิ่งมาตั้งนานแล้วนะครับ ยังไม่ถึงครับ อ๋อ ถึงสักทีนะครับ นั่นไง วีนะครับ
I know what I'm doing.
โอเคครับ ในที่สุดนะครับก็ ถึงจุด จบสักทีนะครับ มาถึงบ้านพักของเรานะครับ ก็รอให้หิมะไปก่อนนะครับ เราค่อยเดินทางต่อนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ก็หลังจากนี้น่าจะเซฟนะครับ ก็เดี๋ยวต่อใน part หน้านะครับ วันอื่นนะครับ
I'll go get help. It can't be that much further to the rendezvous.
Oh, wait! So, you always been like that? The whole healing thing?
จะเป็นอย่างนั้นตลอดเหรอ ที่มัน
My dad was a scientist. He was working on BOWs when I was exposed.
POW
Luckily, I was treated with the vaccine before it was too late. But the virus adjusted and adapted. It's been a part of me ever since.
อ๋อเนี่ยครับ
What happened to your father?
His research killed him. By the time he died, his body had mutated so much, he wasn't even recognizable.
Sorry,
พ่อนะครับของเชอรี่นะครับก็ ตายเพราะว่า
I didn't mean to.
That's all right.
ไปวิจัยเรื่องพวกไวรัสพวกนี้นะครับ
Besides, I didn't walk out of it empty-handed.
Well, yeah, you got superpowers.
That's not what I meant. The people who saved me, Leon and Claire, are the closest friends I've ever had.
Claire's that BSAA guy's sister, right?
They risked their lives for me back in Raccoon City. I guess I'm still just trying to live up to their example. Never giving up, no matter the odds.
ไม่ยอมแพ้นะครับไม่ว่าจะเกิดไม่ว่าเราจะความเสี่ยงแค่ไหนนะครับ ว่าแล้ว
Speaking of odds, looks like we got some party crashers. This cabin's invitation only.
ไม่น่าเลย ก็เจอกันใหม่นะครับวิดีโอข้างหน้านะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับตอนนี้ก็เรามีคนจะมาลุยนะครับ บ๊ายบาย